สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
MC ชามิน Yeah.
เมื่อวานนะครับไปงานกันมาผมจะบอกให้ฟังก่อนเล่าเรื่องเมื่อวานก่อน Last night we go work สนุกไหม Last night
Night.
last night what
Last night, yesterday.
Yeah.
Yeah. You why different girls voice?
เอ อ
Eh?
คือเราอะอธิบายแบบ
ทุกคนทุกคนชาลี
เหงื่อแตกเลย
ชาลี miss สวยสวย
ทุกคนสวย
I'm
คนที่เขาประกวด คนที่เขาประกวดกันเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคน ใช่ป่ะ
อ๋อ
แล้วเรายืนกันอยู่เนี้ย คนซ้ายเดินขวา ผมก็ก้มหน้าไม่ได้เลยผมก็
อ่ะแต่หนึ่งเดียวในใจเราคือใคร
ไม่ได้อยากมองเลยตาเนี่ย
เออ
อยู่แต่กันที่แต่ว่าเอ๊ะพอเดินเรา
อ๋อ
I ก็ see ไงว่า เอาอยู่นี่ number one อยู่แล้ว number one แต่ว่าเราก็มองแบบ
เออ เออ
เมื่อวานหน้าเก๊กทั้งงานเลยนะครับผม
อ่า I know. 근 데 계속 계속 제가 옆에서 이뻐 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 누가 제일 이뻐 이렇게 물어볼 때마다 계속 일부러 그러는 건지 모르겠는데 you number one, do you number one?
เออ
เหมือนเวลากามินถามพี่แน็กว่าแบบใครสวยคนไหนสวยพี่แน็กก็จะเลี่ยงเลี่ยงแล้วก็บอกว่ากามินเป็น number one
อ้าว ถูกต้องนี่เตียเอาตัวรอดอ่ะ เอาอยู่ดี
ล็อกเหรอล็อกคำตอบไปแล้ว
เหงื่อตรงเหงื่อแตกเลย สมมติให้บอกไม่ number one ได้ไงจริงป่ะล่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ